สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนะคะ เชียงรายจุดที่สองค่ะ นะน้องคนสวยเขาก็ พามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ นะตอนนี้เรามาถึงสถานที่เราใฝ่ฝันนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คืออะไร ที่นี่ก็จะเป็นวัดล่องขุนนะคะ วัดล่องขุนที่ มีชื่อเสียงในทางจังหวัดเชียงรายนะคะ ทุกคนมาเชียงรายจะต้องมาแวะวัดล่องขุนนะคะของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ เนี่ยก็ จะมีนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาตามไปดูนะคะ ตามมาค่ะ ดูค่ะพี่น้องอันนี้มันต้นโพแบบ พันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะพี่น้องสวยมากเลยอะนะคะร่มเย็นดูใบสิ โอ้ โอ้โหดูสิ สวยมากค่ะพี่น้องสาธุ อือหือ นี่ก็พี่ชัยน้องนิกกี้นะคะพามาเที่ยว เป็นไกด์พาเที่ยวขับรถตู้ นี่ค่ะก็คือ เราก็เริ่มเข้ามาค่ะพี่น้องนะคะ เริ่มเข้า ประตูนะคะ ประตูหน้านะคะ วัดร่องขุนนะคะ ทุกคนมานี่ก็จะต้องมาเที่ยว นี่ค่ะ วัดร่องขุนนะ นี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวนะคะพี่น้องนี่บริเวณรอบๆวัดนะคะ ข้างในก็จะเป็นพวก ช้อปปิ้งนะคะพี่น้องช้อปปิ้ง นะคะของฝากนะคะข้างใน อันนี้บริเวณด้านนอกนะก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเปิดประตูเข้า ก็จะมีหุ่นยนต์ค่ะนะคะ ดูหุ่นยนต์นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ หุ่นยนต์ สวยงาม <laughs> นั่งเฝ้านะคะ Hello, how are you? ทักทาย อันนี้ก็นะคะบริเวณด้านนอกเดี๋ยวป้าจะพาเดินเข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ วัดร่องขุน นะคะ อันนี้ก็ เป็นสถานที่นะคะ พี่น้อง ห้ามคนเมาสุราเข้าวัดนะคะ อันนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ หน้าวัดเลยนะคะ ห้าม คนเมาสุราเข้าวัดนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากาก นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นะคะ ป้าพามาเที่ยว จังหวัดเชียงรายสาธุ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ ตรวจอุณหภูมิ ใครเข้ามาก็จะต้องนะคะ มีหน้ากากนะคะ วัดอุณหภูมิ ลงทะเบียนสแกน แสดงตนนะคะ นี่ก็จะเข้าไป เอาอันนี้ อุณหภูมิปกตินะคะ นี่คือเราจะเป็นทางเข้า นี่คืออาจารย์ เฉลิมชัย นี่ทางเข้านะคะ นี่ค่ะ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างอาจารย์ มายืนอยู่คนเดียวไม่เหงาเลยคะ <laughs> ทักทายอาจารย์โอ้ งานฝีมือของอาจารย์นี่สุดยอดเลยนะคะเนี่ย ดังไปทั่วโลก อย่างนี้ต้องให้อาจารย์นี่ สร้างอีกวัดนะคะกำลังแรงใจกำลังแรงบุญ แหมเท่จริงๆเลยอาจารย์นี่นะคะเอาเดี๋ยวเจอกันนะอาจารย์นะเดี๋ยวเดินเข้าในก่อน ทักทายอาจารย์ก่อน ทักทายเจ้าของวัดค่ะ <coughs> นี่ค่ะอัพ เข้ามารู้สึกว่าแบบ อลังการมากพี่น้อง อลังการค่ะ สมชื่อนะคะอันนี้ก็เป็นวัดสีทอง นะคะเป็นวัดสีทองค่ะพี่น้อง วัดสีทอง ทองอลามเหลืองอลามเลยค่ะ นะคะ วัดเจดีย์วัดล่องขุน นี่ค่ะก็คือเริ่มเข้าประตูแล้วค่ะนะคะเข้าประตูในวัดนะคะพี่น้อง อัพ นี่ก็ทางเข้านะคะโอ้โห ดูสิก็สวยจริงๆอ่ะ นี่ก็จะเป็นระฆังนะคะขอตีหน่อยนะ สาธุ เข้ามาเราตีกระดัง เสียงดัง ลั่นดีแสดงว่า
นะครับสำหรับท่านที่กำลังเดินทางเข้ามาถึงนะครับขอให้เข้าด้านในก่อนเลย นะครับเวลาที่เหลือนั้นทุกท่านขึ้นโบสถ์ลงโบสถ์ก็น่าจะหมดเวลาพอดี
อ๋อก็ปิด 5 โมงนะคะพี่น้อง
นะดังนั้นท่านใดจะขึ้นบนโบสถ์ก็เชิญได้เลย
นี่ค่ะ
นะขึ้นบนแล้วไปลงด้านหลังเลยนะครับ นะท่านใดจอดรถไว้ลานด้านหลังวัดก็อย่าลืมนำรถของท่านออก นะจากบริเวณลานจอดรถด้านหลัง นะก่อน 17 นาฬิกา นะครับเพราะว่าลานด้านหลังนั้นเจ้าหน้าที่
อุ้ยมีปลาด้วยนะคะ
ก็จะเก็บของกัน นะครับในเวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับ
มีปลาแหวกว่าย งานฝีมือสวยจริงๆพี่น้องขนลุกเลย มองไปสีขาวสวยอลังการงานสร้าง สมกับเป็นวัดที่ ชื่อเสียงดังนะคะกิน แบบไอเดีย การสร้างแบบ จริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะแบบว่างานละเอียดมากนะคะ ดูสิครับพี่น้องมีปลา เงินปลาทอง แหวกว่ายโอ้โหสีสวยมากค่ะ ดูสิคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าประตูแล้วนะคะ เราเข้าที่หน้าประตูแล้ว ก็มีชาวต่างชาติก็กำลัง ถ่ายรูป
Excuse me, hurry up please.
โอเคค่ะ
Gentlemen, keep walking please.
อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เข้ามาครั้งแรกนะคะพี่น้องก็ คำชีเพราะว่าก็เป็นการเห็นไหมคะเหมือน
นะครับขึ้นบนแล้วไปออกด้านหลังนะฮะขึ้นโบสถ์ลงโบสถ์น่าจะหมดเวลาพอดีนะฮะดังนั้นทุกท่านทำเวลานิดหนึ่ง
คล้ายๆแบบเป็นเมืองนรก นะคะพี่น้องเป็นเมืองนรกนะคะดูสินะคะ เห็นไหมเหมือนกับเมืองนรกเลยเพราะว่าต้องเร่งเวลาค่ะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะปิดแล้วนะคะอันนี้คือแบบโอ้โห ขนลุกค่ะพี่น้องขนลุกมากเลยอะนะคะดูสิ สาธุปู่ขอ บารมีนะคะขอถ่ายทำนะคะปู่ขออนุญาตนะคะ โอ้ดูสิ งานฝีมือนะคะ สุดยอดค่ะพี่น้อง ดูประตูวังเข้ามาสิครับประตูวัด นะคะ ดูประตูวัด สวัสดีค่ะ หน้าบวมเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า ลงเครื่องมานะฮะ คือลงเครื่องมาน้องก็ไม่ได้หลับไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะพี่น้อง2 คืนเลยนะคะก็พยายาม ไม้ทันนะคะขึ้นเครื่องต่อเครื่องนะคะ นี่ค่ะ นะพยายามอึ๊บ โอ้จินตนาการพี่น้อง สวยงามมากนะคะ สวยงามสวยงาม ก็เวลาก็จะปิดเร็วมากเลยนะคะพอดี เรามาถึงค่ำนะคะพอดีเลยไม่ร้อนมากนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ สวยงามจริงๆสุดยอดอลังการงานสร้างค่ะพี่น้องนะคะ คนไหนได้มาถึงที่นี่แล้วก็ได้ชมเนี่ยสมกับ วัดดังนะคะพี่น้อง โอ้โห นี่คือด้านหลังนะคะพี่น้องดูสิ ด้านหลังนะคะคือแบบ เราได้แบบโอ้โห คือแบบดูแลเย็นตานะคะสวย นะคะคือแบบงานฝีมือจริงๆงานละเอียดจริงๆนะคะพี่น้อง ดูสินะคะ เราก็เร่งนะคะพี่น้องป้าก็เร่งนะคะเพราะว่าผมฟูมาเลยค่ะนะคะ อย่าดูหน้าป้าเลย ดูวัดดีกว่านะคะเขาจะปิดแล้วค่ะ คนพามาบอกอุ้ยเป็นทางผ่าน บอกคุณป้ารีบไปดูเลยว่าสัน นะคะวัดร่องขุนนะคะ นี่บริเวณนี้ด้านนอกนะคะโอ้โหสวยจริง สวยงามค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้ไม่ว่างจะต้องไปทำธุระ อย่างอื่นนะคะ เกรงใจน้องเขาจริงๆน้องเขาอุตส่าห์พามา โอ้โหดูค่ะ สุดยอดจริงๆ <laughs> คนชนเจ้าของพื้นที่เข้ามาจน แบบเห็นไม่รู้จะเห็นยังไงแล้วนะโอ้ยมุมนี้สวยมาก โอ้ยเพชรเงาแวบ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 เลยค่ะ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เงาแวบแวบเลยนะคะสวยงามมาก นะคะ นี่ค่ะโอ้ดูซุ้มประตู สมชื่อเสียงโด่งดังค่ะพี่น้องนะคะ เสียดายนะคะพี่น้อง เป็นทางออกแล้วนะคะ ทางออก มาซุ้มทางออกนะคะ คือแบบเร่งสุดๆเลย โอ้โหด้านนอกค่ะพี่น้อง ดูสิ เราเดินไม่ไหวเดินไม่ทันหรอกค่ะเพราะว่าจะปิดแล้วนะคะ ก็ให้ดูรอบบริเวณ นะคะบริเวณด้านนอกนะคะ บริเวณก็ คนไหนที่ยังไม่เคยมานะคะอยากมาเที่ยวที่เชียงรายก็มาได้เลยค่ะวัดร่องขุ่นนะคะ ที่มีชื่อเสียงอันนี้ด้านหลังนะคะ ดูสิงานฝีมืออาจารย์เฉลิมชัย ตะกี้ไปทักทายท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านบอกว่าตามสบายเลย อีหนู <laughs> นะคะ อันนี้บนนี้จะเป็นใบโพค่ะพี่น้อง ต้นใบโพ ทำเป็นหลังคาดูสิ คืองานละเอียดมาก งานละเอียดมากค่ะพี่น้องตลอดสายทางเดินเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นใบโพติดติดติดกันเลย นับไปถ้วน นับไปถ้วนนะคะ จะเป็นเจดีย์อันนี้ก็จะเป็นทางเดินก็จะเป็น นะคะดูสิทางเดินคือแบบ อลังการงานสร้างมากพี่น้อง นะ อันนี้เห็นไหมคะอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเจดีย์นะคะพี่น้องเป็นเจดีย์แบบว่าเป็น ใบโพ นะคะพี่น้อง ไปอีสานแล้วขึ้นเหนือ บุญบารมี โอ้โหดูสิครับพี่น้อง เป็นใบโพไพเงิน โอ้ท่านที่ ลงทุนสร้างอลังการจริงๆกะประมาณนี้ไม่ใช่100 ล้านเลยเหรอครับพี่น้องเนี่ย กะประมาณนะ สวยจริงๆครับพี่น้อง ประทับใจ ถ้าเราต้องอยากดูให้ครบๆนะคะเราก็ต้องมาแต่เช้านิดนึงนะคะ บ่อน้ำอธิษฐานจิต ข้างในนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นบ่อน้ำอธิษฐานจิต นะคะนี่เห็นไหม โอเค อย่างนี้ป้าก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า เขาปิดแล้วนะคะ ยังไงแล้วมีโอกาสเราก็มาแวะมาชม นะคะ นี่ค่ะ อึ๊บนี่ ขอจบในมุมนี้ค่ะ